คำพระท่านให้ปล่อยวางไว้ทำใจอย่าให้มัวมอง ลาภยศสรรเสริญหรือสุขกายกองเป็นของที่ไม่จีรัง ชีวิตขึ้นลงก็เป็นอย่างนั้นตามโลกธรรมท่านว่า ต้องมีสุขทุกข์สรรเสริญนินทาลาภยศได้มาก็เสื่อมไป
คุณจะปฏิบัติวิปัสสนาก้าวหน้า คุณต้องรู้จักหรือเข้าใจในอารมณ์รูปนามเสียก่อนว่ามันเป็นอย่างไร ถ้าคุณไม่รู้จักอารมณ์รูปนามเนี่ยคุณไปวิปัสสนาไม่ได้
อย่าไปยึดติดเลยแค่หัวใจวางเฉยก็สุขใจ อย่าไปยึดติดใจ เพราะมันคือไฟร้อนรน
ความเป็นใหญ่ในโลกของโสดาบัน โสดาบัน โสดาบันนี่ขุมทรัพย์เล็กที่สุดของพระพุทธเจ้าเลย แต่ยิ่งใหญ่กว่าพระราชาในแผ่นดินนี้ เรากำหนดขอบเขตเนี่ยที่นี่ใครใหญ่ที่วัดเนี่ยใครใหญ่ โยมสินใหญ่ ใช่ไหม อาจารย์โยมสินใหญ่ที่สุดอาตมาก็ไม่ใหญ่นะ ใหญ่ที่อื่นไม่ใหญ่ที่นี่ไม่ได้ เขาจะสั่งนอนตรงไหนต้องไป ต้องตามคำสั่งเขาไง เขาบอกไปเราต้องไป แต่ว่าวิชาพระพุทธเจ้าให้เราเป็นใหญ่อยู่ที่ไหนก็หลับ อยู่ที่ไหนก็ได้เพราะเรามีสิทธิ์เนี่ยคุณจะอยู่ในป่าคุณจะอยู่ที่เขาคุณจะอยู่ที่ถ้ำคุณจะอยู่ ทุกที่เลย แต่วิชาพระเจ้าเนี่ยทุกที่เลยนะ คุณอยู่ในรถคุณเป็นเจ้าของรถ นะขึ้นรถเมล์เป็นเจ้าของรถเมล์ขึ้นรถบัสหรือมันขึ้นรถทัวร์เป็นของรถทัวร์ขึ้นเครื่องบินเป็นเจ้าของเครื่องบิน ไปไหนเป็นเจ้าของหมดเลย เพราะเรามีอะไรมีความสุขตลอด ไม่โดนไล่
ท่านเจ้าคุณพระเทพปริยัติสุทธี เจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรี เจ้าอาวาสวัดพระนอนจักรีวรวิหาร ร่วมพิธีเปิดงานปฏิบัติธรรมประจำปี 2564 และพิธีเปิดอาคารสุขศาลา พุทธยานันทภิกขุ สถานพยาบาลอภิบาลสงฆ์อาพาธ เพื่อเป็นสถานที่รักษาเยียวยาโรคทางกาย และโรคทางใจ ทั้งพระสงฆ์สามเณรและฆราวาส โดยมีพระเทพสิทธาจารย์ เจ้าคณะจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และนายธรรมนูญแก้วคำ เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ณ บริเวณพิธีสุขศาลาพุทธยานันทะ วัดป่าโคกดินแดง ตำบลหนองเม็ก อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม
ค่ะที่วัดป่าแห่งนี้ที่ทำสุขศาลาหรือว่า เหมือนเป็นคลินิกของพระสงฆ์ที่อาพาธเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะคะเพราะว่าที่นี่มีพื้นที่เยอะ สามารถปลูกสมุนไพร และนำสมุนไพรนั้นมาปรุงเป็นตำรับยาแผนไทยรักษาถวายแด่ พระภิกษุสงฆ์ที่อาพาธได้อย่างดีมากเลยในนามองค์กรภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยเนี่ย เราได้ มีเครือข่ายแพทย์แผนไทยทั่วประเทศและทางภาคอีสาน ก็เมื่อกี้ก็ได้คุยกับท่านผู้อำนวยการของ สุขศาลาแห่งนี้นะเพื่อที่จะได้นำแพทย์แผนไทยที่มีใบประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยในโซนภาคอีสานนะเข้ามาช่วยเป็นที่ปรึกษามาเป็นกำลังสำคัญถวายท่าน แล้วก็โรงงานยานะของท่าน ชวนนะคะที่ขอนแก่นนะคะก็พร้อมที่จะมาสนับสนุนตำรับยาแผนไทยที่ท่านมีเพื่อที่จะมาถวายเป็นยาเป็นคลังยาตู้ยาไว้ที่นี่ และดิฉันก็จะได้รณรงค์โรงงานผลิตยาแผนไทยในเครือข่ายขององค์กรภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยเข้ามาช่วยกันไม่ว่าจะท่านอาพาธโรคภัยไข้เจ็บใดๆก็ตามเนี่ยเราสามารถที่จะ ถวายการรักษาท่านได้ด้วยองค์ความรู้ของการแพทย์แผนไทยของเรานะคะ
ดูกรภิกษุทั้งหลาย พวกเธอไม่มีมารดา ไม่มีบิดา ผู้ใดเล่าจะพึงพยาบาลพวกเธอ ถ้าพวกเธอจักไม่พยาบาลกันเอง ใครเล่าจักพยาบาล ดูกรภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดจะพึงอุปฐากเรา ผู้นั้นพึงพยาบาลภิกษุอาพาธเถิด
แม้ตัวอาตมาเองก็ต้องยอมรับว่าได้อานิสงส์ได้อานิสงส์ ได้แนวทางได้คำแนะนำความเมตตาจากครูบาอาจารย์ อาจารย์พระมหาดิเรกพุทธยานันโท เมื่อปี 2535 ไป อาศัยบารมีเดินตามรอยธรรม วิธีปฏิบัติของท่าน คิดว่า ในพรหมเห็นช่องทางในพรหมจรรย์ของเรา เป้าหมายทุกคนก็คงไม่ต่างกันเราต้องการความเป็นอิสระ ความพ้นทุกข์แต่ว่าความเป็นอิสระความพ้นทุกข์ จะดำเนินไปได้ก็ต้อง เดินทางที่ถูกมีคนแนะนำครูบาอาจารย์แนะนำที่ถูกต้องด้วย ฉะนั้นก็ขออนุโมทนาให้เราพัฒนา พัฒนาคุณงามความดี คุณธรรมที่สูงสุดคือความกตัญญูกตเวทีและความกตัญญูกตเวทีที่มีค่าที่สุด นะคิดว่าครูบาอาจารย์คงหวัง นะคงหวังจากพวกเราไม่ใช่ต้องการให้พวกเรามาสร้างวัตถุหรือว่าศาลาเท่านั้นแต่สิ่งสำคัญคำสอนของท่านที่ตักเตือนให้สติปัญญาเราด้วยการมีสติรักษา ชีวิตของเราให้ปลอดภัยด้วยสติสัมปชัญญะที่ครูบาอาจารย์สอนมาสามารถดูแลตนเองได้ปลอดภัยไม่ให้ อารมณ์ทางโลกโลกธรรมมาครอบงำเรานั่นแหละคือเป้าหมายเป็นการบูชาครูบาอาจารย์ที่สูงสุดเป็นยอดของอาจารย์บูชานะขออนุโมทนาเจริญพรทุกท่านนะ